ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้จะพามาซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ เป็นระบบไฟของ Honda รุ่นดรีมครับดรีม100ครับ หรือว่าภาษาชาวบ้านเรียกว่าดรีมตูดเป็ดครับดรีมรุ่นเก่า ครับ ตัวนี้คือ ตัวที่เสียคือเป็น คอยล์สตาร์ทครับ หรือว่าชาร์จคอยล์ครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ ชาร์จ ไฟจำนวนหนึ่งครับ เพื่อว่าไปเก็บไว้ในกล่อง CDI ครับ จะมีตัว capacitor ตัวเก็บประจุอยู่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น pulser coil ครับ pulser coil ก็จะทำงานร่วมกับกล่อง CDI เหมือนกันในการจ่ายไฟให้กับคอยล์หัวเทียนต่อไปนะครับ ครับตัวนี้ ตัวหนึ่งตัวนี้คือเป็น เขาเรียกว่า คอยล์ไฟครับคอยล์หรือว่าตัวชาร์จไฟครับให้กับ ไฟหน้าแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ครับ ตัวเหลืองๆนะครับ ครับ ก็คงประมาณนี้ครับ สำหรับ สวิตช์กุญแจก็จะทำหน้าที่ เขาเรียกว่าการเปิดปิด วงจรครับ ถ้าเราเปิดวงจรก็หมายถึงว่า ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านก็คือว่า เอาไฟบวกลงลบครับ ก็ทำให้ระบบทุกอย่างไม่ทำงานครับ ก็เครื่องก็จะดับครับ ง่ายๆครับ สำหรับรายละเอียดคงจะเยอะกว่านี้มากครับ ผมก็แค่อธิบายคร่าวๆให้ฟังครับ ครับก็ คงจะ ประกอบกันต่อไปครับ ครับ สำหรับสายไฟก็ ถ้าสายจากคอยล์สตาร์ทก็จะเป็นสีดำแดงครับ จะต่อจากนี้ก็เข้ากล่อง CDI ครับ ถ้าเป็นคอยล์แสงหรือคอยล์ไฟหน้า แล้วก็ไฟชาร์จแบตเตอรี่ก็จะเป็นสีเหลืองครับ วิธีการเช็คก็ง่ายๆครับ ถ้าไฟไม่ออกที่หัวเทียนก็มาเช็คระหว่างคอยล์หัวเทียนกับกล่อง CDI ครับ ถ้าตรงนี้มีก็แสดงว่าคอยล์หัวเทียนเสีย แล้วก็มาเช็คระหว่างกล่อง CDI กับคอยล์สตาร์ทครับ ถ้าตรงนี้มีก็แสดงว่าสองตัวนี้ ต้องเช็คทั้งสองตัวนะครับ แต่ถ้าตรงนี้ไม่มีก็แสดงว่าคอยล์สตาร์ทเสีย ครับ ก็คงง่ายๆประมาณนี้ครับ ไม่ยากครับ
นี่ยังไหน ยังหลังก็
สกอนเนาะ
นะ
สกอน
นี่ก่อน
เปลอ เอามาให้เป็นปึ๊บ <laughs>
โอ้โห
ครับ เรียบร้อยครับ ก็ปิดงานครับ ครับ ก็นี่เป็นวงจรของ รถมอเตอร์ไซค์ครับ ก็ง่ายๆครับ วงจรง่ายๆแบบบ้านๆครับ ตามประสา ครับ ก็ คอยก็จะมีอยู่สองตัวครับ ตัวแรกเป็นคอยแสง คอยแสงตัวจะใหญ่กว่าคอยสตาร์ทครับ คอยแสงก็ทำหน้าที่ จ่ายไฟให้กับชาร์จหม้อแบตครับ แล้วก็เป็นไฟหน้าครับ ต่อจากหม้อแบตก็จะเป็น พวกไฟเลี้ยวไฟเบรกพวกแตรครับ จะเป็นคอยสตาร์ทก็จะทำหน้าที่ ส่งกระแสจำนวนหนึ่งครับไปเก็บไว้ที่ตัวเก็บประจุในกล่อง CDI ครับ และตัว pulser coil ก็จะทำหน้าที่ สร้างกระแสไฟจำนวนหนึ่งเหมือนกันครับ แต่ว่า จะไปกระตุ้นขา G ครับของSCR ครับ แล้วก็จะทำให้ ปล่อยทำให้ SCR ทำที่ปล่อย กระแสจากขา A สู่ขา K ครับ เพื่อ ไปสู่คอยหัวเทียนต่อไปครับ คอยหัวเทียนทำหน้าที่ขยายจาก ไฟแรงเคลื่อนต่ำจาก ให้เป็นไฟแรงเคลื่อนสูงเพื่อจะ กระโดดข้ามเขี้ยวหัวเทียนครับ ในการที่จะไปจุดระเบิดต่อไปครับ ครับ สรุปกล่อง CDI ก็คือทำหน้าที่ ควบคุมการ จังหวะการจ่ายไฟ ให้กับหัวเทียนครับ คือง่ายๆครับ ครับนี่เป็นวงจรง่ายๆครับ ครับก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ